ก็สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ สวัสดียามเย็นๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกับดัก เราตั้งใจดักกุ้งครับ แต่ว่าตรงนี้ สองวันแล้ว เข้าป่าก็ดี รวมๆสองวันก็รวมโลกว่าครับ แต่ส่วนมากผมจะกู้ตอนเช้าครับ วันนี้มากู้ช่วงเย็น อ่ะลุ้นไปด้วยกันครับ ลุ้นไปด้วยกัน มีตัวไหม มีตัวไหมครับ โอ้โห เด็ด วันนี้เด็ดครับ โอ้โห อุ้ยปลาหมอครับสวยๆเลย ปลาหมอ ปลาช่อน ครับอุ้ยจัดไป จัดไปครับรอบเย็น รอบเย็น สุดยอด สุดยอดไปเลย ครับรอบเย็นของเราครับ รอบเย็นของเรา โอ้โห ปลาหมอสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยว ล้างครัว เดี๋ยวมาใส่ปลา สุดยอดเลย ความจริงเพราะว่าปลาหมอมันเยอะนะครับ แต่ใส่ก็ไม่เข้าเพิ่งเห็นเข้านี่แหละ ล้างครุเสร็จแล้วเดี๋ยวลุ้นกัน โอ้ได้ต้มหนึ่งอยู่ครับนี่ ต้มหนึ่งครับวันนี้ไม่ปล่อยครับวันนี้ วันนี้จะเอาไปทำกับข้าว นี่เอาไปทำกับข้าวครับกับข้าว โอ้ยรถออกกันเลย ตัวใหญ่ซะด้วย มัดอย่างแน่นเลยครับ อย่างแน่นเลยครับเดี๋ยวดูผลงานของเราครับ อุ้ย หลุดไปสามตัวเดียว ข้าวเย็นนี้ครับกับข้าวเย็นนี้ เดี๋ยวไปจัดการตัวที่มันนี่ครับนี่นี่ มันจะไปไกลเอา วันนี้ไม่ปล่อยครับนี้ จะไปทำกับข้าวครับ นี่ โอ้โหปลาหมอ ปลาหมอสวยๆครับปลาหมอ ปลาหมอนาครับ ตัวนี้ผู้รอดชีวิต ไปตัวหนึ่งผู้รอดชีวิต แต่แปลกไม่เห็นปลาดุกครับปลาดุกไม่เห็น ปลาดุกยังไม่เจอครับ แต่ถ้ามี ก็น่าจะได้อยู่นะ สองตัวนี้ไม่ยอมออก ตัวนี้ไม่ยอมติดเงียง เออนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ กับข้าวเย็นนี้ครับนี่ ได้มา เราก็ใส่ต่อนะฮะเราไม่ได้ปล่อยครับ เราไปใส่ต่อกัน แต่นี่ไว้นี่ก่อน ให้มันกระโดด ไปใส่ต่อครับใส่ต่อ ลุ้นตอนเช้าอีกรอบนึง ใส่ต่อลุ้นรอบเช้ารอบนึงครับ ปลาหมอเริ่มเข้าแล้วครับ คาดว่ายังไม่หมดหรอกครับปลาหมอเนี่ย อาจจะยังมีเพียบครับ ไป ต่อครับใส่ต่อ ไว้พอมีลุ้น ไว้พอมีลุ้นตอนเช้าครับ เสียงปลาก็ปุ๊บแบบปุ๊บแบบอยู่ครับยังไม่หมดแล้วครับ ไม่หมดง่ายครับ ดูแล ถ้าทางแล้วไม่หมดง่ายครับ ปกปิดครับปกปิด ปกปิดนก กันนก ให้ปลาเขารู้สึกว่าปลอดภัยครับ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนเช้าพรุ่งนี้ครับ